เห็นครับ มาที่ส้ม ร้านนี้ก็ค้าสินค้าเลยนะครับ ไปครับ คน อืม ไอ้คนตาครับ หนึ่งห้วย เอ็มแน่ครับ โอ้ แค่นี้ครับ ไอ้ไอ้ไอ้มันเข้าที่ ที่ที่ที่สาม คน เรื่อย เรื่อยสี่ คน เรียนเป็นครับ ไอ้ซ่อนอันนี้ครับ ไอ้ครับครับ คน อืม เป็นทำงานครับ
น้ำที่จะหมดไปหาสระก่อน
อันนี้เอาอยู่ที่ต้นขนมครับ
หัวอย่างที่นี้ น้ำอยู่ในทุ่งชุ่ม ไม่เห็นอยู่ เดี๋ยวนี้ คนเลยถูกอะไร
ที่ไหน
อยู่ที่ตก โน่ของผมผมมันยัง อ่าแล้วก็ จอนมันยังเอียงเอียง
โอ้โห
คนที่โชนดีคนจริง เสียง เกียดเกียดเกียด เกียดเกียดเกียด ไม่เห็นอะไร กุ้งโผล่ปูนไอ้กุ้งเขา เอาไปนี่มันนกเกือบเนาะ
อืม เดี๋ยวไอ้ฉีไอ้รวด
ไม่ใช่ก็อย่างไรบ่
อืม
หวานกับพลาดเลยเนาะ นี่กุ้งนี่ หากุ้งดีกว่า
อืมชนครับ
มันคือเบื่อทางถุงเนาะเนาะ
อืม
แล้วมันไปหาหนึ่งเฮงเท่ากัน เกลียดใครไว้ก่อน ไม่เป็นกูที ต้องกูที กูลองดู ลองไปหาทางกันกัน
เองให้คิดก้อนให้คิดก้อน เอง นี่ก้อนครับ
ร้อยบาทเลย กุ้งเนาะ ไปไกลไกลก็หากุ้งเถอะ
เลยที่ หนึ่งข้อนครับ
น้ำมันแห้ง
มันแห้งครับ
ฝนไม่ตก
เอออาชอนอุ้งเขาที่ครับ นี่อันยิงไว้ครับที่ครับไอที ครับ ทอดอีกรอบหนึ่งครับครับ ทอดอย่างนี้ครับ อืม ดีโอ เฮ้ย มันนี่ครับ นะครับ โอ้มันแห้ง อินบางครับนี่ครับนี่อินบางบางมวนครับ ครับวิธี
ไปตั้งแต่เช้า
ฮะ
เอาไปนี่ดีกว่าคือ
อืม
นกเอาฟุตนั่นเหมือนกัน ช่วงนั้น ตา
โอ้กุ้ง ไลค์แชร์กันเองครับดูคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ